สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะคะ นี่ test test เออบีสวยจริงๆ เราต้องกระเถิบมาฝั่งนี้ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดด้วยนะคะที่ มีส่วนงานที่เป็นส่วนงานข้าราชการหรือว่าหรือว่า หน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือเปล่านะคะที่แบบว่า เป็นวันยังเป็นวันหยุดของของใครหลายๆคนอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้คือโตโยต้าสุรินทร์เปิด ทุกสาขาเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อน
มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับผม เป็นไฟส่องสว่าง
สวัสดีหัวหน้าเพียวๆนะคะ
ทำให้ผู้ที่สวนทางกับเราครับผมมองเห็นได้
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็มาพบกันกับจุ๊บแจงโตโยต้าสุรินทร์นะคะทีมงานขายโตโยต้าสาขาท่าตูมนะคะวันนี้ก็ วันนี้ อยู่ตั้งแต่เช้ามานะคะก็จะมีคุณลูกค้านะคะที่แวะเวียนเข้ามาดูรถนะคะเมื่อตอนช่วงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงจุ๊บแจงก็เกือบที่จะได้จองรถ Fortuner ไปด้วยนะคะซึ่งเป็นเปิดเป็นแคมเปญพิเศษเงื่อนไขพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยอาจจะแบบรถมูลค่าค่อนข้างสูงเนาะก็ต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยเอากลับไปคิดเป็นการบ้านก่อนแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะแวะมาดูไลฟ์นี้นะคะแล้วจำจุ๊บแจงได้ที่เราคุยเงื่อนไขกันไปนะคะอยากให้รีบตัดสินใจเนาะเพราะว่าเงื่อนไขสุดพิเศษที่เปิดไปในวันนี้เนี่ยมันพิเศษจริงๆนะคะหรือลูกค้าท่านไหนนะคะที่แบบว่า อยากจะดูเงื่อนไขพิเศษในรถรุ่นไหนในช่วงระหว่างนี้นะคะก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้ในเพจ โตโยต้าสุรินทร์นะคะ ส่วนจุ๊บแจงเองก็มีเพจของตัวเองเหมือนกันนะคะ Facebook ของตัวเองเหมือนกันนะคะขออนุญาตขายของส่วนตัวนะคะก็จะเป็น Facebook จุ๊บแจงโตโยต้าสุรินทร์นะคะแล้วก็เพจจุ๊บแจงโตโยต้าสุรินทร์ชื่อเดียวกันเลยนะคะ วันนี้ด้วยเนื่องด้วยทีมงานขายสาขาท่าตูมของเรานะคะจริงๆแล้วมีกันสามท่านส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือเอ่อไปพบลูกค้านะคะนอกนอกสถานที่ก็คือนัดนัดคุยรายละเอียดลูกค้าที่บ้านเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เลยมีจุ๊บแจงและพี่บอยเทพนะคะกันสองคนก็คืออาจจะไลฟ์ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่ใครผ่านไปผ่านมาหรือใครจะดูย้อนไลฟ์นะคะเราจะได้ เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะให้กับคุณลูกค้าได้รับทราบเนาะตามหัวข้อไลฟ์ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เรามีนัดกันนะคะใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะไปดูรถที่ไหนนะคะแนะนำให้มาที่โตโยต้าสุรินทร์ได้เลยนะคะวันที่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์มันเป็นวันที่เท่าไหร่นะสี่ ห้า หกนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะที่โตโยต้าสุรินทร์สำนักงานใหญ่ของเรามีกิจกรรมพิเศษนะคะ อ๋อโรบินสันเหรอ ที่ที่นี่ด้วยไหม อ๋อที่นี่ด้วยที่โรบินสันด้วยนะคะอ่าจริงๆแล้วจะมาโปรโมทของโชว์รูมโตโยต้าสุรินทร์สำนักงานใหญ่แต่มีที่โรบินสันด้วยนึกขึ้นได้พอดีว่าจุ๊บแจงก็มี เวนโรบินสันเหมือนกันใครที่จะไปที่โรบินสันก็เจอกันกับจุ๊บแจงวันศุกร์นี้ที่สี่นะคะ เราก็จะจัดสามวันเช่นกันเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะวันศุกร์นี้จุ๊บแจงไป ออกกิจกรรมที่โรบินสันนะคะซึ่งแคมเปญพิเศษแล้วก็เงื่อนไขพิเศษนะคะที่จะมอบให้กับคุณลูกค้าที่เข้ามาที่โชว์รูมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้และก็ที่โรบินสันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะจะเป็นแคมเปญเดียวกันนะคะอย่างแรกเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจที่แบบไม่อยากจะใช้เงินออกรถเลยนะคะนอกจากแคมเปญที่เป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าแล้วนะคะเรายังจะมีสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ทำเรื่องศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะรวมไปถึง ในเรื่องของการผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสิบแปด บาทตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Hilux Revo Cab นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน หน่อยๆเท่านั้นเองนะคะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่แบบว่าอยากจะ ผ่อนแบบคล่องตัวนิดนึงเนาะ ผ่อนน้อยอ่าและที่สำคัญนะคะตรงนี้ต้องมาร์กไว้เลยว่าทุกคนต้องจองภายในงานด้วยนะคะก็คือวันที่ สี่ถึงห้า นั่นเอง โอเคแล้วก็มีอะไรจะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม แล้วก็วันวันเสาร์นี้ก็จะมีนักร้องมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะอ่ากิจกรรมที่คุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะเคยแวะเวียนกันเข้ามานะคะโดยปกติแล้วเราจัดศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะซึ่งวันศุกร์ก็อาจจะลูกค้าคึกคักนะคะแต่วันเสาร์เนี่ยจะคึกคักมากกว่านะคะก็คือจะมีกิจกรรม มี วงดนตรีเป็นวงดนตรีโฟกซองนะคะที่มาเล่นให้กับคุณลูกค้าได้ได้รับชมรับฟังนะคะสบายหูเราคัดสรร วงดนตรีโฟกซองชั้นนำของ จังหวัดสุรินทร์ <laughs> นะคะ อะไรนะ ใครหิวข้าวก็มากินได้นะคะโดยเฉพาะไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะจัดเป็น อะไรนะขนมจีนหรือเปล่าเนาะขนมจีนของหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลูกค้าหลายๆท่านที่ เอารถเข้ามาเช็คหรือมีการนัดหมายนำรถเข้ามาเช็คในวันเสาร์นี้นะคะก็สามารถแวะขึ้นมาฟังเพลงนะคะด้านบนโชว์รูมโตโยต้าสุรินทร์สำนักงานใหญ่เราได้แล้วช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเราก็จะมี อาหารให้กับคุณลูกค้านะคะได้รับประทานเป็นลูกค้าที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราหรือเป็นลูกค้าที่เอารถเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการก็สามารถแวะเวียนกันเข้าไปรับประทานอาหารได้นะคะแล้วก็อย่าลืมเนาะวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะหรือว่าใครที่แบบไปกินไปกิน เค เอฟ ซี นะคะเพราะว่า เค เอฟ ซี ที่โรบินสันนะเพราะว่า บูธของโตโยต้าสุรินทร์ของเรานะคะก็จะจัดอยู่บริเวณทางเข้าประตูฝั่ง เค เอฟ ซี นั่นเองนะคะวันที่สี่นี้ก็จะเจอจุ๊บแจงและทีมงานอีกประมาณ สามสี่ คนนะคะ อะไรนะ
แบ่งเซลล์กินด้วย
แบ่งเซลล์กินด้วย <laughs> ไปซื้อทิ้งไว้ก็ได้เดี๋ยวเราไปกิน <laughs> เออแล้วก็ ไม่ใช่แค่จุ๊บแจงไปคนเดียวเนาะก็จะมีพี่ๆทีมงานนะคะจะเป็นเซต ส่งตัวแทนมาจากสีขอปราสาทสังขะและจุ๊บแจงเองก็เป็นตัวแทนทีมท่าตูมนะคะจะไปรวมตัวกันที่โรบินสันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะส่วนที่สำนักงานใหญ่ก็มีเช่นกันนะคะและก็ จะประชาสัมพันธ์ลูกค้าถึงในส่วนของใครนะคะที่กำลังมองหางานอยู่นะคะตอนนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครพนักงานนะคะจุ๊บแจงขออนุญาตพูดถึงเป็นพนักงานทีมขายดีกว่าเนาะเพราะว่าส่วนงานอื่นเราไม่แน่ใจว่าเขายังเปิดรับอยู่หรือเปล่าแต่ว่าในส่วนของงานขายนะคะโตโยต้าสุรินทร์สาขาท่าตูมซึ่งทีมงานของจุ๊บแจงเองนะคะยังต้องการเพื่อนร่วมงานนะคะที่ มีใจรักในเรื่องของการบริการหรือใครที่แบบว่าอยากทำงานแบบ เขาเรียกว่ารายได้ที่มันที่มันไม่มีเพดานนะคะเพราะว่า ในส่วนของงานขายนะคะเรา ลูกค้าหรือว่าใครที่แบบเป็นพ่อค้าแม่ขายบางคนจะต้องมีในการสต็อกสินค้าถูกไหมคะในการสต็อกสินค้าที่จะมาขายเอากำไรถูกไหมแต่เราเป็นพนักงานขายค่ะเรามี สต็อกก็คือบริษัทโตโยต้าสุรินทร์นะคะเราไม่ต้องสต็อกรถเองนะคะก็คือเรามีแค่ ในเรื่องของใจบริการไม่รู้จะพูดไปทางไหน <laughs> เอาเป็นว่าใครที่แบบว่าอยากทำงานนะคะในเรื่องของงานขายมีใจรักในการบริการนะคะมีความรับผิดชอบนะคะต่อหน้าที่ตัวเองแล้วก็ มีความที่แบบว่าสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะเพราะว่าเราต้องทำงานร่วมกันนะคะส่วนงานโตโยต้าสาขาท่าตูมของเราก็ทุกคนน่ารักทุกคนนะคะใครเข้ามาเราก็อยากที่จะให้อยู่ด้วยกันไปตลอดเราก็จะแนะนำในเรื่องของการทำงานนะคะสอนงานนะคะเราจะได้อยู่กันไปนานๆเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวรายได้ที่จุ๊บแจงพูดถึงเนี่ยเราขยันมากเราก็ได้มากค่ะในส่วนของงานขายนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือมันก็เป็นการเปิดโอกาสเปิดช่องทางของเรานะคะทำไมถึงว่าเปิดโอกาสเปิดช่องทางในเรื่องของงานขายเนี่ยเราสามารถที่จะพบปะลูกค้าหลายๆกลุ่มนะคะหลายๆอาชีพหลายๆอายุนะคะนี่ก็เป็นการเปิดโอกาสสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะทำงานแบบเปิดโลกกว้างเนาะเจอผู้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่บอกไว้ก่อนเพราะว่าลูกค้าบางท่านเอ่อเพื่อนเพื่อนร่วมงานบางท่านคือ อยากอยากได้งานทำแต่ลืมไปว่าในเรื่องของงานขายเนี่ยมันต้องพบปะผู้คนซึ่งบางคนก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยชอบในเรื่องตรงนี้นะคะก็คือจุ๊บแจงแนะนำไว้ก่อนถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีญาติพี่น้องหรือว่าใครที่แบบว่ากำลังอยากหางานทำอยู่แล้วก็ชอบในไลฟ์สไตล์การเป็นพนักงานขายประมาณนี้นะคะก็ทักเข้ามาได้ที่เพจโตโยต้าสุรินทร์ก็ได้นะคะหรือว่า inbox ที่ Facebook ของจุ๊บแจงก็ได้นะคะจุ๊บแจงโตโยต้าสุรินทร์ยินดีให้คำแนะนำนะคะพูดคุยกันก่อนได้ค่ะอ่ะก่อนจะไปเดี๋ยวจะไปแล้วนะ ก่อนจะไปขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะโตโยต้าสุรินทร์มีกิจกรรมพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะแล้วก็เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงในส่วนของเรื่องดอกเบี้ยไปใช่ไหมคะก็จะบอกว่าทุกๆท่านนะคะถ้าเกิดว่าได้ทำจองรถนะคะในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ว่าจะเป็นที่โรบินสันหรือว่าที่สำนักงานใหญ่นะคะก็จะมีสิทธิพิเศษส่วนลดพิเศษให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะแต่ต้องเข้ามานะสี่ ห้า หกนี้นะคะโอเคเดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนนะคะยังไงก็ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วฟังไลฟ์นะคะอยากได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมก็ทัก inbox มาได้นะคะวันนี้จุ๊บแจงขอตัวลาไปก่อนนะคะ หมายถึงเบอร์โทรเบอร์โทรจุ๊บแจงเหรอ <laughs> โอเคพอดีตากล้องแนะนำเพิ่มเติมอ่าขอขอแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะคะใครเข้ามาคุณช่างนันช่างนันเมืองสุรินทร์สวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะคะเบอร์โทรโตโยต้าสุรินทร์สำนักงานใหญ่ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด <laughs> อะไรอ่ะศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เมื่อกี้จะบอกสาขาท่าตูมไงถ้าท่าตูมอ่ะศูนย์ สี่ สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สอง สอง สองอ่าขออนุญาตแจ้ง <laughs> จะจบดีแล้วเชียวนะคะเอ๊ะเธอก็ให้จนจบไปเลยไม่ได้เหรอมันจะจบสวยอยู่แล้วนะโอเคแจ้งเบอร์โทรใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเบอร์โทรโตโยต้าสุรินทร์สำนักงานใหญ่ของเรานะคะศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ห้านะคะกดหนึ่งมาที่ ตรงนี้เลยนะคะ <laughs> นะคะจะเป็นหน้าโชว์รูมขายของเรานะคะหรือใครอยากออกรถนะคะแล้วสอบถามเงื่อนไขพิเศษโทรหาจุ๊บแจงก็ได้ค่ะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง หก หก เก้า สอง เจ็ดนะคะโอเควันนี้ ไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่อย่าลืมเจอกันที่โรบินสันวันที่สี่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เราต้องกดเองใช่ไหม